ย่ำแย่ทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะครับจำได้ไหมฮะเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี นะฮะปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน นะฮะทักษิณคิดเพื่อไทยทำวาทกรรมเหล่านี้กำลังย้อนแย้ง กับข้อเท็จจริงและคงทำให้ประชาชนคนในประเทศเห็นชัดเจนว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นจริงและทุกอย่างไม่ได้ตรงกับปกแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองให้ดีนะครับเพราะทักษิณและธนาธรกำลังจนแต้มในกระดานนี้แล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว บี หก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของเกมของทักษิณ ตอนนี้ทักษิณก็กำลังจนแต้มนะแดงส้มกำลังจนแต้มนะธนาธรก็กำลังจนแต้มเช่นกัน
ฮะ ผมว่าบ้านเมืองมันถึงเวลาถึงเวลาสงบได้แล้วล่ะ นะคือและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย สื่อมวลชนเรื่องการเมืองก็ พยายามเบาๆลงบ้านเมืองมันจะเดินหน้าเพราะวันนี้ปัญหาบ้านเมืองวันนี้ยากกว่า ยากกว่าตอนที่ผมมาเป็นนายกอีก เพราะว่ามันเละมานาน เละมานานแล้วระบบราชการเองก็เปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วยกัน ทุกทุกฝ่ายยึดกติกาและมองการเมืองอย่างสร้างสรรค์ เพราะวันนี้หลายคนพยายามคิดว่าเฮ้ยถึงเวลาข้าก็เป็นได้ใครก็เป็นได้มันไม่ใช่มันต้องมีกติกา ใครอยากจะเป็นก็ต้องมีกติกา
คะก่อนหน้านั้นมีข่าวหนักไปถึงว่าคุณทักษิณ ได้ออกนอกประเทศไปแล้ว หลังจากที่ไม่ไปที่อัยการสูงสุดเมื่อวันที่
มัน ผมว่าก็จินตนาการเยอะไป นะจินตนาการเยอะไปหาว่าคุณอิงพาผมออกไปจากสิงคโปร์ปะโถเอ้ย จินตนาการ
ยังอยากจะออกไหมคะ
ไม่รู้ อยากไปเที่ยว นะโอเคยัง
ทักษิณมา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 ปทุมธานีคราวนี้เนี่ยคิดว่าเราจะได้
อ๋อผม ผมผมก็มาทำหน้าที่
นครนายก โอ้โห สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว ติ๊กต็อก เรามาดูบรรยากาศตลาดโรงเกลือนครนายก โอ้โห ชีวิตทำไมมันบัดซบขนาดนี้ มันเลวร้ายและขนาดนี้ โอ้โห ไม่มีคนเดิน เนี่ยดู ดู ชิบหายแล้วพวกเรา บรรยากาศ แย่วันนี้จะมีอีกไหมประเทศชาติ ดู วันนี้เปิดบิน ร้อยสี่สิบบาท เจ๊ง เจ๊งแน่ ไม่พอค่าลูกน้อง โอ้โห ลงของเป็นแสน ขายได้จุ่มเดียวคนเดินก็ไม่มี ไม่มีผีที่ไหน
ไม่มาเดินเลยค่ะ เงียบมาก แต่คนขายก็มีความอดทนนะคะ นานแค่ไหนก็รอลูกค้า จนกว่า จะถึงเวลาเก็บ
โหลหนึ่งสองสามสี่โหลทดสอบสองสอง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ ในช่วง อีกประมาณ สองวันข้างหน้านะครับ มีโอกาสสูงที่จะเกิด วิกฤตทางการเมืองในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงปลายมิถุนากรกฎาสิงหาเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อการเมืองประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาสววันนี้รอบที่สองเป็นรอบของจังหวัดนะครับ ดูแล้วก็น่าจะมีปัญหามากพอสมควรเนื่องจากว่ามีขบวนการ จ้างแล้วก็มีการหัวโทรหากันตลอดทั้งคืนจนถึงตีห้า ในการซื้อเสียงเป็นกลุ่มนะครับเป็นจำนวนมากแค่เช็คโทรศัพท์มือถือ ก็จะทราบทันทีถ้ากกต.สามารถดำเนินการได้นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นแดงเป็นส้มเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับสมมุติถ้า วันอังคารนี้ทางศาลรัฐธรรมนูญเองไม่ได้ วินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับกับพรปสวสองห้าหกหนึ่งมาตราอะไรนะสามหก สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สองนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย ในช่วงกรกฎาหมายหมายความว่ากรกฎาเนี่ยก็จะมีสวชุดใหม่ขึ้นมา แล้วก็สภาสสเองก็เสนอร่าง พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอย แล้วก็ภาคประชาชนก็เสนอเช่นเดียวกันของกลุ่มเครือข่ายส้มนะครับซึ่งประชาวิจารณ์ออกมาแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยนะครับทราบว่าคะแนนหายไป ห้าหมื่น ก็ยังงงๆอยู่ว่าเกิดมาจากอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องนิรโทษกรรมทางการเมืองเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้ารวมหนึ่งหนึ่งสองเมื่อไหร่เนี่ย ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าการสวสรรหาครั้งนี้ผ่านไปได้สวชุดใหม่มาจะปฏิบัติหน้าที่ทันทีคือการผ่านร่างนิรโทษกรรมสุดซอยนั่นหมายความว่าสวส้มสวแดงเนี่ย เพราะสภาล่างยังไงเขาผ่านอยู่แล้วนะฮะ ส้มแดงก็ผ่านให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสภาสูงเนี่ยถ้าผ่านให้แสดงว่าคุณทักษิณคุณธนาธรและพลพรรคทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ไม่ต้องรับโทษ ที่กระทำความผิดนะครับนั่นหมายความว่า ใช้พวกมากลากไป นะครับไม่สนใจคือแปรของบ้านเมือง นะครับอีกหน่อยอนาคตก็คงจะมีใครไปใส่ร้ายสถาบันว่าร้ายสถาบันได้โดยง่ายโดยที่ไม่มีความผิดเนื่องจากว่าออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเอง นะครับ ดังนั้นเนี่ยระบบนิติธรรมของประเทศจะเสียหายมากนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเกิดขึ้นผมเชื่อว่าจะมีประชาชนลงถนนมีการประท้วงกันทุกรูปแบบนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย จะจบยังไงครับก็ต้องจบด้วยการแอนแอนแอน ทหารเข้ามารัฐประหารแน่นอนนะครับแต่รัฐประหารจบไหมครับก็ต้องตอบว่าไม่จบ นะครับเพราะว่าทางฝ่ายการเมืองที่เขามีอำนาจอยู่เขาก็จะขนม็อบ มาต่อต้านการรัฐประหารแบบ สุดลิ่มทิ่มประตูเช่นเดียวกันประเทศไทยก็จะเข้าสู่วิกฤตสงครามการเมืองคล้ายๆกับเมียนมาณปัจจุบันนะครับ ดังนั้นนะครับในวันที่ อังคารนี้ ก็จะมีการตัดสินเป็นไปตามหลักนิติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญ จะตัดสินใจ ไปทางใดทางหนึ่ง มีผลกระทบ ต่อ ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแน่นอนเรื่องการสรรหาสวเพราะมันผูกกับพรบนิรโทษกรรมสุดซอยของส้มกับแดงเพราะว่าศาสดาของเขาถูกดำเนินคดีอยู่นะครับเพราะว่าถ้าศาสดาของเขา ไม่นิรโทษกรรมยังไงก็ติดคุกครับ แต่ถ้านิรโทษกรรมบ้านเมืองก็วุ่นวาย แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าขัดรัฐธรรมนูญ นะครับก็ต้องไปร่างพรบสว สองห้าหกหนึ่งใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นการระงับยับยั้ง เหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกทางหนึ่งด้วยระบบนิติรัฐนะครับแต่เราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินออกมาอย่างไรจะขัดหรือไม่ขัดก็ต้องลุ้นกันช่วง เก้าโมงครึ่ง วันจันทร์วันอังคารที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนี้ เพราะฉะนั้นลุ้นไปด้วยกัน ผมก็อยากให้บ้านเมืองเปลี่ยนผ่านไปได้ด้วยความสงบเรียบร้อย นะครับแล้วตัวเองตัวรัฐบาลเองก็ค่อนข้างที่ระส่ำระสายค่อนข้างมาก แล้วก็ยังมีอีกหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีคุณทักษิณคดีคุณเศรษฐา นะครับคดีก้าวไกล ยังหัวเลี้ยวหัวต่อทุกๆเรื่องนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนคอยติดตามความเป็นไปของบ้านเมืองกับผมนะครับขอบคุณครับ
การทางการเมืองก็ยืนอยู่บนสามหลักสำคัญฮะพร้อมที่จะมีการเกิดการ รัฐประหารได้ ผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับโดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีได้รับพระราชทานยศ พลเอกทัพบกทัพเรือทัพอากาศเป็นกรณีพิเศษ ก็เดินสายจนได้ฉายาว่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดร้อยหมาย เดินสายลูกเดียว กระชับอำนาจ พบกับผู้บัญชาการเหล่าทัพกับกองกำลังทัพบกทัพเรือทัพอากาศอย่างเต็มรูปแบบในฐานะผู้บัญชาการทหารสูงสุด และจะมีอายุราชการเกษียณถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นู่น นะครับต่างจากผู้บัญชาการทหารบกฮะที่จะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองสิ่งที่เห็นตอนนี้ก็ปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลนั้นกำลังแตกกันเอง จากการคำพูดของทักษิณชินวัตรจากการเคลื่อนไหวของกลุ่ม สี่สิบ สวสายลุงป้อม นะและสายของพลเอกประยุทธ์ และก็ประการที่สาม คำพิพากษาของศาลที่กำลังเกิดขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีทักษิณนะที่ต้องมีการยื่นฟ้องศาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐา ที่เตรียมจะพิพากษาว่า ขัดจริยธรรมหรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลที่ต้องมีการ ยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรค นะครับแล้วก็เรื่องของสวฮะ ที่จะต้องตัดสินว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ ที่หัวข้อเรื่องนี้วันนี้บอกว่าเขากำลังจนแต้ม ไม่ใช่จนแต้มเฉพาะทักษิณนะฮะ จนแต้มทั้งธนาธรและทักษิณกำลังจนแต้ม จนแต้มเพราะอะไรนะครับต้องถามว่านะฮะเขายังไม่ได้ทำอะไรผิดบ้าง นะครับซึ่งตอนนี้ทหารก็พร้อมจะยึดอำนาจพรรคร่วมรัฐบาลก็พร้อมแตกกันเองไม่ใช่พร้อมแตกกันเองเรียบร้อยแล้วเละ นะครับ ในขณะที่การกระทำผิดกฎหมายก็กำลังจะ มีคำพิพากษา ทักษิณก็กำลังเสี่ยงเรื่องคุกเรื่องตาราง จะรอดคุกไม่รอดคุกได้ประกันหรือไม่ได้ประกันไม่ได้ประกันจะเอายังไงต่อประกันแล้วจะยังไงต่อไปก็มีกระแสข่าวการหลบหนีเรื่องถุงขนมอย่างต่อเนื่องในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองเราคงเห็นนะครับว่า ทางที่กำลังเกิดในเชิงยุทธการก็มีสามทางยุบ พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง ยึดอำนาจนะครับแล้วก็กระทำการกระทำผิดกฎหมายส่วนยุทธวิธีก็ยังคงเป็นสองทางเหมือนเดิม คือหนึ่ง อยู่ที่ว่ายุบสภาหรือไม่และสองนะครับอยู่ที่ว่าเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็มีอยู่สองทางแค่นั้นนะก็เรียกว่า deadlock เข้าสู่ deadlock ก็ตอนนี้ไปไหนไม่ได้ก็มีอยู่สองทางตอนนี้ นะครับทำให้ทั้งส้มทั้งแดงตอนนี้ กำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าจนแต้มธนาธรก็ยังคงมีคดีค้างเก่าอื้อไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองคดียุบพรรคอนาคตใหม่ คดีเรื่องที่ดงที่ดินก็ยังคงมีอยู่นะก้าวไกลยุบพรรคยุบพรรคโดนคดีอาญาอีก นะฮะหนักอวมกระอักนะไม่ใช่ธรรมดาทักษิณเองนะฮะนอกจากคดีหนึ่งสอง ที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรนะครับให้ ฝ่ายกฎหมายไปแจ้งความในคดีของกองทัพนะฮะแจ้งความคดีไว้แล้วเนี่ย ยังมีคดีอื่นๆที่คงค้างนะครับที่อัยการสูงสุดอีก และก็ยังมีคดีคงค้างมากกว่า สิบแปด คดีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นะครับเกมตอนนี้นะฮะคงเห็นชัดเจนนะฮะมันกำลังเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการเปลี่ยนแปลง ประเทศกำลังเข้าสู่สภาวะย่ำแย่ทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะครับจำได้ไหมฮะเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี นะฮะปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์สวคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน นะฮะทักษิณคิดเพื่อไทยทำวาทกรรมเหล่านี้กำลังย้อนแย้ง กับข้อเท็จจริงและคงทำให้ประชาชนคนในประเทศเห็นชัดเจนว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นจริงและทุกอย่างไม่ได้ตรงกับปกแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเรื่องนี้จับตามองให้ดีนะครับเพราะทักษิณและธนาธรกำลังจนแต้มในกระดานนี้แล้ว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล